เมื่อวานนี้นะครับมีเกมบิ๊กแมตช์ที่ผมพลาดไม่ได้เลยครับในการที่จะต้องมาเจอคุณผู้ชมในช่องวงในนะครับก็คือลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมเคยทำคลิป ทั้ง2สโมสรมาแล้วก็คือ ประมาณสักเดือนที่ผ่านมานะครับผมมีความเชื่อมั่นว่าแมนซิตี้เจอวิกฤตจริงๆนะครับและก็ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสเป็นแชมป์นะครับวันนี้มันผ่านมาประมาณ30วันแม้ว่าพรีเมียร์ลีกจะผ่านไปเพียงแค่13แมตช์เท่านั้นนะครับแต่ว่าความใกล้เคียงในการทิ้งกันถึง10คะแนนเนี่ย มันมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อคืนนี้สิ่งที่ผมอยากจะเห็นก็คือความยากลำบาก ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก่อนหน้านี้แมนซิตี้อยู่นอกโลก เป็นทีมจักรวาล มานานมากนะครับ สมัยก่อนเนี่ยกวาร์ดิโอล่าเคยทำให้ บาร์เซโลนาเปลี่ยนจากฉายาเจ้าบุญทุ่มเป็นทีมต่างดาวตอนที่สื่อไทยใช้กันใช่ไหมครับผมอยากจะใช้คำนั้นกับแมนซิตี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าการที่พวกเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีก4ปีซ้อนนะครับโอ้โหในยุคสมัยใหม่เนี่ยมัน ยากมากๆเลยนะครับเพราะได้ย้อนกลับไปเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตอนสมัยที่ทำได้ครับ3ปีติดในยุคแรกอันนั้นเนี่ยคู่แข่งมันคือเวนเกอร์ทีมเดียวตอน 1999 จนถึงปี 2001 หลังจากนั้นก็คือเสียแชมป์นะครับแล้วทำได้อีกทีคือ 2006 แล้วก็ยาวมาจนถึงปี 2009 นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย โอ้โหคู่แข่งเวลาลุ้นแชมป์มันมีมากกว่า1ทีมนะครับเป๊ปทำได้ติดต่อกันรวมถึงได้แชมเปี้ยนส์ลีกได้นู่นได้นี่ในระยะเวลาที่เขาบอก6ปีอ่ะมัน เหนือมนุษย์มากแต่วันนี้ welcome พวกเขากลับมาเป็นปุถุชนคนธรรมดาที่โดนแรงกดดันมหาศาลนะครับสิ่งที่ค่ำคืนที่ผ่านมาผม อยากจะเห็น แมนซิตี้กลับมาเป็นทีมเดิมครับเอาตามตรงคือ2ทีมอ่ะ ผมไม่ได้เชียร์ ผมดูฟุตบอลแบบสนุกสนุกแบบใจเป็นกลางในฐานะของคนชอบฟุตบอลคนแฟนแมนยูอ่ะเล่นเลยนะครับแล้วผมก็เป็นคนที่นั่งดูปกตินะครับแต่ว่าโอ้โหสิ่งที่มันเหลือเชื่อก็คือแผนการของ กวาร์ดิโอล่าครับในการเจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เนี่ยมันครึ่งๆกลางๆมากเลยครับผมพูดตั้งแต่วันที่เขาแพ้ไอ้วันที่เขาเสมอทางฝั่งของเฟเยนูร์ด 3-3 อ่ะ ผมอยากเห็นว่าเป๊ปเขาไม่เล่นบอลอุดอยู่แล้วไงการมาเจอกับอาร์เนอ สล็อตในนาทีเนี้ยที่ชนะมาดริดมาชนะ คู่แข่งมานี่ลิเวอร์พูลชนะมา7เกมรวดแล้วนะครับรวมถึงเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับ เขาจะทำยังไงผมก็คิดว่าเขาน่าจะแบบมีการบีบ แดนบนแต่ว่าไม่น่าจะยืน high line แน่ๆปรากฏว่าแผนการนะครับมันครึ่งๆกลางๆมากเลยครับจะบุกก็ไม่บุกจะอุดก็ไม่อุด กลายเป็นว่าโดนลิเวอร์พูลกดอยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับแล้วก็แผนการของอาร์เนอ สล็อตเนี่ยโหยอดเยี่ยมมากเลยนะเมื่อคืนนี้บีบหนักกว่าเก่าเล่นเร็วกว่าเก่า กล้าใช้กักโปมาเป็นตัวจริงนะครับแทนดาร์วินนูเยสนะครับแล้วก็ใช้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ทางขวาบอลยาวของ หงแดงแม่นมากๆนะครับแล้วก็ แมนซิตี้เองเนี่ยอุตส่าห์ได้รูเบน ดิอาสกลับมาแล้วนะครับแต่ว่าทางปีกซ้ายเนี่ยเขาก็ยังคงใช้มาเนอุส นูเนสเหมือนเดิมจริงๆวันนี้ผมก็ตั้งคำถามไปใน Sport Corner ที่ PPTV ที่ผมถามว่าเอ๊ะผมอยากรู้จังเลยแฟนแมนซิตี้ก็เยอะนะทำไมเป๊ปถึงไม่ยอมใช้ปีกสักทีนึงทั้งจริงๆแล้วนูเนสเขาเล่นทางซ้ายก็ไม่ได้มาหลายเกมนะครับวันนี้มีคำตอบแล้วนะครับ กวาร์ดิโอล่าพูดหลังจากจบเกมว่าได้โปรดเชื่อผมเถอะผมชอบคนที่เล่นปีกผม love winger มาก แต่ว่าผมส่งพวกโดกูพวกกิลิชลงไปไม่ได้ ทั้งที่จริงนูเนสเนี่ยเล่นในตำแหน่งที่ถนัดเพราะผมต้องการ balance เกมมากกว่าเกมรุกในช่วงต้นโอ้โหให้ตายซาร่า ดีอาร์ตบอลยาวของโซโบสไลเนี่ยนักเตะเขาแข็งแรง ถ้าดวลกันตัวต่อตัวแล้วเขาเร็วกว่ากองหลังแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องการ balance เกมมากกว่าเกมรุกก็เลยต้องส่งนูเนสลงไปนะครับแต่ว่าตั้งแต่ตอนที่เริ่มเกมแล้วครับ การไม่มีเอเดอร์ซอนเนี่ย ผมว่าแบบโอ้โห ผมเชื่อมั่นเลยอันนี้ไม่เกี่ยวกับที่ผมพาดหัวว่าเป๊ป มีปัญหากับเควิน เดอบรอยน์นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดขึ้นมาเอง คือพอผมเห็นไม่มีเอเดอร์ซอนเนี่ยผมก็ตกใจเอ้าเปลี่ยนโกทำไมทั้งที่ไม่มีอาการบาดเจ็บใช่ไหมครับนักข่าวสกายสปอร์ตก็ไปถามโดยตรงเลยว่าทำไมถึงเอาออเตก้าลงนะครับเป๊ปก็บอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากโกผม2คนฝีมือพอๆกันนะครับแล้วออเตก้าก็มีความนิ่งผมก็เลยจัดลงแต่เสร็จแค่นั้นนะครับแต่กล้า คุณผู้ชมเชื่อเบื้องหน้าแค่นี้เหรอฮะ ใครเป็นแฟนแมนซิตี้เชื่อบ้างครับว่าเป๊ปเปลี่ยนแบบไม่ได้มีอะไรครับ ผมมั่นใจว่าเขามีปัญหากันแน่นอนนะครับถ้าให้เดานะฮะอันนี้ไม่ได้มีข่าวอะไรวงในอะไรแต่ให้ผมเดานะเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะคิดเหมือนกันก็คือเขาน่าจะด่ากันตอนที่ทางเอเดอร์ซอนออกมาลูกเฟนูนั่นแหละครับ ในห้องแต่งตัววันนั้นหลังจากเสมอ 3-3 เนี่ยมันโดนเรียงหน้าด่ากันแน่นอนตามที่เราได้เห็นคลิปพวกเปิดเผย
That's why
กวาร์ดิโอล่าทุบโต๊ะโมโหนั่งไล่ด่าทีละคนวันนั้นมันโดนอยู่แล้วนำ 3-0 กวาร์ดิโอเนี่ยโดนคนแรกเลยและเอเดอร์ซอนน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นในการออกมาไอ้ลูก 3-3 ใช่ไหมครับก็เชื่อว่าคงน่าจะมีปัญหากันแล้วก็เลยโดน drop ในเกมนี้ไปเลยนะครับทีนี้ฮะครึ่งแรกเนี่ยมันสู้ไม่ได้ ผู้บรรยายภาษาอังกฤษยังบอกเลยว่าโอ้โหไม่เคยเห็นแมนซิตี้เล่นรอระฆังขนาดนี้ waiting for the bell คือรอระฆังเลิกอ่ะถ้าเปลี่ยนเป็นมวยก็คือโดนต่อยอยู่ข้างเดียวพิงเชือกแล้วรอให้มันจบยก พอจบครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำ 1-0 ไมเคิลโอเว่นใช้คำว่า one way traffic คือแบบ ถ้าเปรียบเป็นรถก็คือมุ่งไปสู่ถนนเดียวไม่มีการ ย้อนศรเลยอ่ะบุกอยู่ข้างเดียวจริงๆ ใช้คำว่าอาร์เนอ สล็อตน่าจะไม่พอใจกับแค่1ประตูนะครับของกักโปแต่ไอ้ลูก 1-0 นี่มันสุดยอดมากนะฮะโมฮาเหม็ดซาร่าเนี่ยรอยคีนใช้คำว่าการเปิดแบบ world class มากเลยนะยัดเข้าไปใส่ขาของกักโปเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นนะครับอันนี้ผมเพิ่มเติม มุมมองตัวเองลงไปด้วยก็คือ ผมว่า ลิเวอร์พูลครับเขาวางบอลยาวแม่นข้อที่ 1 มีเทรนต์เปิดเลียดเส้นให้กองหน้าวิ่งและมีฟานไดค์สามารถสวิตช์บอล ไปให้ศูนย์หน้า speed ไปเอาบอลได้อันนั้นคือจุดเด่นข้อที่1นะครับในการวางยาวจากหลังไปสู่ข้างหน้านะครับแต่จุดเด่นข้อที่2ก็เป็นเรื่องที่หาได้ยากครับก็คือกองหน้าดันวิ่งตามบอลยาวเก่งคุณผู้ชมเข้าใจไหมฮะเวลาสมมติว่าเดี๋ยวนี้บอลมันต่อบอลกัน 1 2 1 2 ใช่ไหมครับการที่มันจะมีกองหน้าที่แบบโดนโยนเตะตู้มขึ้นไปข้างบนแล้วแบบเรามองบอลยาวๆแบบนี้ฮะแล้วเราต้องรู้ว่าจุดตกมันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยมีไม่กี่คนนะครับถ้าบอกได้สมัยก่อนคนที่เก่งมากคือดร็อกบาของเชลซีเวลาจอห์นเทเล่เตะตุ้มปีเตอร์เชคเตะตุ้มดร็อกบาลงวิ่งตามไปเอาบอลนะครับ เมื่อคืนมีอีกคนนึงคือโมฮัมเหม็ดซาร่าครับซาร่าเป็นคนที่รู้จุดตกได้ดีมาก พวกนี้นะมันชิงจังหวะนิดเดียวนะครับสมมติว่าฟานไดเตะปึ้งเตะไซด์ไหมครับบอลโยย้อยไปเนี่ย การชิงจังหวะระหว่างกองหลังกับซาร่าเนี่ยซาร่ามักจะอยู่ข้างหน้าก่อนแล้วสะบัดหนีไปอยู่ข้างหลัง เขาอ่านบอล ว่าจะมาอยู่ตรงไหนได้เก่งมากแล้วก็จะเลาะริมเส้นเข้าไปนะครับคือ เกมมัน perfect อะครับมันมีทั้งคนวางบอลยาวแม่นและมีทั้งคนวิ่งไปเอาบอลแม่นแถมเอามาเล่นต่อได้ต่างหากไม่เพียงเท่านั้นครับ เขายังมีทีเด็ดในลูกตั้งเตะต่างหากไม่ใช่เพียงแค่ Open Play 3 ลูกที่เกือบได้ประตูจาก corner ฝั่งขวาแม็กอลิสเตอร์เปิดนะครับไม่ใช่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับโยนมา รอบแรกโหม่งชนเสาแล้วดูฟันได194เงี้ย ขึ้นไปค่อมตัวอย่างยักษ์เขาถึงเรียก Big Bird Big Bird คือที่ยักษ์อ่ะขึ้นไปโหม่งลูกแรกชนเสาไอ้ลูกสองนี่คือเน่งๆเลยอย่างเงี้ย เต็มหัวเลยที่ฟานไดขึ้นมาบอก how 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 คือแบบ กูพลาดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอีกลูกนึงก็คือโยนมา เทรนต์ยิงนอกกรอบเขตโทษบอลแฉลบเสานะฮะคือ3ลูกเนี่ยมันต้องเป็น1ประตูนะครับแล้วพอเป็นครึ่งหลัง in-swing ก็ให้ เทรนต์เปิดคือโอ้โหมัน อันนี้ผมเป็นแฟนแมนยูนะผมนึกถึงความน่ากลัวตอนแมนยูไนเต็ดมีเบคแฮมอ่ะ คือถ้ามีเบคแฮมคนเดียวนะครับเปิดบอลแม่นๆแล้วแบบกองหน้าเป็นสมัยใหม่ผมเปรียบเทียบกับแมนยูผมเชียร์นะครับผมก็เลยมีข้อมูลเยอะนะหลายคนบอกเอ้ยทำไมต้องไปเปรียบเทียบกับแมนยูคือผมดูบอลเสร็จแล้วผมเปรียบเทียบกับทีมที่ผมรักเขาคลังข้อมูลผมจะเกี่ยวยูไนเต็ดเยอะนะถ้าเปรียบเทียบนะครับคุณมีเบคแฮมแต่ว่าคนโหม่งไปแรชฟอร์ดเนี่ยมันก็เปิดไปโหม่งก็ออกใช่ไหมครับแต่สมัยก่อนอ่ะแมนยูมีเชอริงแฮม มีโซชา มีเดไวท์ยอร์กคนโหม่งเก่งมันก็เลยเล่นบอลยุโรปเนี่ยยูเวนตุสอินเตอร์มิลานกลัวไม่ได้ต่างอะไรจากลิเวอร์พูลเนี่ยผมยังเคยเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่า ศูนย์หน้าลิเวอร์พูลกับศูนย์หน้าแมนยูในปัจจุบันนะครับเรื่องลูกโหม่งในคนละเรื่องเลย ดาวิดนูนเยสเนี่ยยังโหม่งเก่งกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์อีกนะลูกกลางอากาศนะ โชต้าโหม่งเก่งมากถูกไหมครับและซาร่าเนี่ยก็ทำประตูด้วยลูกโหม่งกลางอากาศบ่อยสุดๆเลย แต่ว่าถ้าเปรียบแมนยูนะครับโหน่าจะมีแค่ฮอยลุนคนเดียวอะนอกนั้นนี่คือเป็นคาเซเมโร่ซะมากกว่านะครับอ่ะทีนี้กลับมาคือลิเวอร์พูลเขามี ขุมกำลังที่พร้อมนะครับครึ่งแรกก็ 1-0 แบบสู้ไม่ได้ครับสำหรับซิตี้นะครับพอครึ่งเวลาหลังเนี่ย ก็ชัดเจนว่าซิตี้กลับมาครองบอลได้มากขึ้นแต่ว่ามันเจาะไม่เข้าครับความเชื่อมั่นในแต่ละแดนของเรือใบสีฟ้ามันไม่ใช่แบบ เจาะปึ้ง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 คือเล่นแบบนี้ถ้าภาษาฟุตบอลคือต่อเวลา120นาทีก็ยิงลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับมันได้แต่ครองอยู่นี่จบเกมนี่โอกาสยิง10ลูกเลยนะฮะสำหรับลูกทีมของเป๊ปนะครับแล้วก็โดนสวนกลับซึ่งนาทีนั้นเนี่ยจริงๆก็มีเปลี่ยนตัวเอา พวก โดกูลงมาก่อน พอเอาโดกูลงเสร็จปุ๊บ ก็เอาทางฝั่งของ ซาวินโยลงเควินเดอบรอยน์ลงนาทีที่78ซึ่งประเด็นของเควินเดอบรอยน์เนี่ยโอ้โหโดนวิจารณ์สูงมากเลยนะครับเป็นทางฝั่งของเป๊ปที่โดนนะครับพอลิเวอร์พูลได้ประตูที่2นี่เกมก็จบเลยนะครับแกรี่เนวิลเขาก็บอกว่าจริงๆประเด็นเนี้ย มันประหลาดมากเลยเพราะว่า KDB เนี่ย เขามี การเก็บเวลาเนี่ยมาตั้งแต่ช่วง1เดือนที่ผ่านมา ได้ลงเล่น5นาที10นาที5นาที10นาทีมา1เดือนแล้วเนี่ยทำไมถึงไม่ได้ ลงเป็นตัวจริงสักทีหนึ่ง แม้ว่าจะกลัวอาการบาดเจ็บแต่นักเตะอย่าง KDB เนี่ย เขามี leader มีความเป็นผู้นำมี authority คือ เป็นแม่ทัพสั่งการได้ทั้งในห้องแต่งตัวแล้วก็ ในสนาม สองคนนี้ต้องไม่มีความเชื่อใจ กันและกันแน่ๆสัญญาของเควิน เดอบรอยน์น่าจะมีปัญหาซาอุดิอาระเบียที่เรียกร้องอยู่เนี่ยตรงนี้ในวัย33ปีเนี่ยเขาสองคนไม่ใช่ คู่หู partner กันอีกแล้วอันนี้ในมุมของเนวิลนะครับซึ่ง บางคนจะบอกว่าเป็นตำนานแมนยูนี่ไมค์ ริชาร์ดก็เห็นตรงนะครับอดีตนักเตะของแมนซิตี้นะครับบอกว่าผมเองก็คิดเหมือนกันเรื่องนี้ริชาร์ดบอกว่า มันเกิดขึ้นมาก่อน ที่จะเบรกทีมชาติแล้วว่า มีแต่คนถามเควิน เดอบรอยน์อาการ บาดเจ็บมันหายมาสักพักนึงแล้วแล้วในสนามซ้อมเนี่ยเขาก็เห็นว่า training เนี่ยโอ้โหความฟิตมันน่าจะ 90 95% แล้วนะครับคนก็รอว่าโอเคหลังจากที่เบรกทีมชาติเนี่ยเขาได้เป็นตัวจริงแน่ๆนะครับแต่จนแล้วจนรอดคิงเคฟก็ยังไม่สามารถกลับเป็นตัวจริงได้นะครับและในเกมที่สำคัญแบบนี้ในเกมที่มันต้องการ จุดเปลี่ยนมันต้องการ นักเตะที่มีประสบการณ์มันต้องการออร่าครับไมเคิลริชาร์ดบอกคุณไม่เอาเควิน เดอบรอยน์ลงได้ยังไงสองคนนี้ทั้งเนวิลแล้วก็ ริชาร์ดยืนยันว่ามีปัญหากันแน่ๆแล้วมีโอกาสที่จะย้ายทีมสูงมากๆนะครับส่วนเออร์ลิงฮาแลนด์คนก็ตกใจหลังเกมจบเนี่ยแพ้ 2-0 ว่ายังเดินยิ้ม แบบน่าละลื่นนะครับจริงๆแล้ว เออร์ลิงฮาแลนด์เป็นคนที่เกลียดความพ่ายแพ้ไม่ต่างอะไรจากคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะคนก็บอกเอ๊ะทำไมฮาแลนด์เปลี่ยนไปตั้งแต่ไปพูดกับอาร์เตต้าว่า stay humble stay humble stay humble จำได้ไหมฮะทีนี้ครับ หลังเกมเนี่ยเป๊ปก็บอกว่าเรา control เกมอะไรไม่ได้เลยนะก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเล่นดีจริงๆแต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแฟนบอลมาล้อผมว่าผมจะโดนปลดแต่ตอนเช้าอาจจะเป็นเพราะผลการแข่งขันมั้งแต่ผมได้ แชมป์พรีเมียร์ลีก6สมัยนะแกก็แซวฝั่งลิเวอร์พูลไปนะครับส่วนอาร์เน่ สล็อตชนะรวดมา7เกมแล้วนะครับตั้งแต่เสมออาร์เซนอลนะครับแล้วก็ชนะแชมป์บุนเดสลีกาอย่างเลเวอร์คูเซ่น 4-0 ชนะแชมป์ลาลิก้าอย่างมาดริด 2-0 นะครับแล้วก็ชนะแชมป์พรีเมียร์ลีกอีก2-0นะครับ5เกมต่อจากนี้ครับลิเวอร์พูลจะเล่นเกมเยือนถึง4แมตช์ ไปเยือนนิวไปเยือนเอเวอร์ตันเยือนจิโรนา ในบอลยุโรปนะครับกลับมาเล่นในบ้านเจอฟูแล่มและไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน นะครับจากตารางคะแนนณตอนนี้จริงๆถือว่าห่างกันค่อนข้างเยอะ และสถานการณ์คือแมนซิตี้ไม่ดี นะครับก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลค่อนข้างแบเบอร์ทีเดียวนะครับเพราะว่าเรายังไม่เห็นม้าตัวที่2ผมกล้าพูดเลยว่าฤดูกาลหน้าเนี่ย ทีมที่จะขึ้นมาเต็งลุ้นแชมป์กับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคือเอนโซมาเลกากับเชลซีนะครับเมื่อคืนผมนั่งดู2จอโอ้โหเชลซีเนี่ย ตัวเปลี่ยนดีทีเดียว นะครับลาวีเจ็บไปมีตัวโฟฟาน่าเจ็บไปแต่ว่าข้างหน้าของเขาโคพาเมอร์ที่คอรัสแจ็คสันกลับมายิงประตูได้เช่นเดียวกับเอนโซเฟร์นันเดสนะครับแล้วก็ อาจจะขาดแค่ลีสเจเมื่อวานเอาบอสไคโซไปเล่นทางขวา นะครับแต่ว่ามาเลสกาเก่งมากครับปราบวิลล่าแต่เมื่อวานวิลล่าล้านะครับจริงๆผมอยากพูดเรื่องคู่นี้แต่อนาคตเนี่ยตอนนี้คือจริงแต้มของเชลซีประตูได้เสียและประตูยิงนะครับเข้าอาร์เซนอลทั้งหมดนะฮะ น่าจะเป็นที่2กับที่3เพราะว่า ใบเหลืองใบแดงแฟร์เพย์หรือไอตัวอักษรเนี่ยอาร์เซนอลเป็นตัว A เชลซีเป็นตัว C เชลซีเป็นที่3นะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลตอนนี้นำ11คะแนนจากนับจากแมนซิตี้นะครับก็ประมาณนี้ครับต่อจากนี้เนี่ยแม้กระทั่ง top four พวกบรรดากูรูยังมองกันว่าเป๊ปยังคงต้องเหนื่อยเลยนะครับในการที่จะพาซิตี้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านะครับแต่สิ่งที่ยังสบายใจได้หนึ่งอย่างคือเขายังคุมทีมต่อในซีซั่นหน้าเป็นสิ่งที่เขาก็บอกเองนะครับว่าโอ้โห เด็กพวกนี้ให้ซีซั่นที่ยอดเยี่ยมกับผมมากเพราะผมจะต้องนั่งหาวิธีแก้ไขให้เรือตัวเนี้ย มันไม่ผุแล้วแล่นต่อให้ได้นะครับปีหน้าน่าสนใจจริงๆเขาคงต้องถ่ายเลือดแล้วครับไคลวอลเกอร์คุณเห็นนะสภาพคนละคนกับเมื่อตอนเขา peak เลยนะครับบางทีนักเตะมันมีจุดนะครับคือพอรักษาร่างกายดีๆพอเวลาหมดแล้วมันหมดเลยจริงๆนะฮะอ่ะคุณผู้ชมเก่งอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับนี่คือในมุมมองแกรี่เนวิลแล้วก็ไมค์ ริชาร์ดที่เขาบอกว่า เป๊ปกับเควินเดอบรอยน์มีปัญหากันแน่นอนอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันอันนั้นเราไม่รู้ในห้องแต่งตัวแต่ความไว้วางใจมันไม่เหลือนั่นเองนะครับประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายวันนี้ช่องหลักของเราป๊อปวีระพลนะครับผมมีปล่อยเสื้อซ้อมของแมนยูไนเต็ดใครที่เป็นแฟนแมนยูแล้วเข้ามาดูช่องนี้ ไปซื้อก็ได้นะครับเป็นเสื้อซ้อม training ฤดูกาลนี้ที่ในพรีเมียร์ลีกลดราคาครับจากเมกาสโตร์นะครับตัวเนี้ยจริงๆปกติต้องปล่อย 3,500 นะครับปล่อยแค่ 2799 มีตั้งแต่ไซส์ S ยันไซส์ 4XL เลยนะครับก็ทักหาน้องได้เลยนะครับ เป็นไซส์ยุโรปนะครับประมาณนี้ครับแล้วฝากกด Subscribe ทางช่องวงในด้วยนะครับแฟนบอลแมนยูแฟนบอลแมนซิตี้แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมไปอ่านนะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ